ละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องพรชีวัน สรุตถูกส่งตัวกลับไทยด่วน แฟนเก่าก็ตามราวี จนชีวันต้องเร่งภารกิจรัก คุณสรุตถูกเรียกตัวกลับเมืองไทยเพื่อรับตำแหน่งเลขาท่านรัฐมนตรี คนที่ดีใจที่สุดนอกจากบรรดาพี่น้องจุฑาเทพและทวดอ่อนแล้ว ก็คงจะไม่พ้นชีวัน แต่การกลับมาครั้งนี้ของสรุตก็ตามมาด้วยเรื่องของมัสลิน อดีตแฟนเก่าที่เข้ามาพัวพันกับสรุตอีกครั้ง จนทวดอ่อนหนักใจ กลัวว่าถ่านไฟเก่าจะกลับมาติดอีกครั้ง งานนี้ชีวันจึงต้องลงทุนทำอะไรสักอย่าง เพื่อสานต่อภารกิจสื่อรักระหว่างคุณสรุตและพรชีวาอีกครั้ง พรชีวันเองก็ต้องคิดหาผู้รับเหมารายใหม่มาทำงานซ่อมแซมบ้านคุณสรุตแทนมัสลินที่จำเป็นต้องหยุดทำงาน เพราะนัสริตมาอาละวาดที่บ้าน งานนี้น้านภาพี่นพรีบขึ้นมากรุงเทพรับงานทันที ส่วนกระถินเห็นความใกล้ชิดระหว่างสรุตและชีวันแล้วก็รู้สึกว่าต้องรีบจัดการอะไรสักอย่าง งานนี้ทำเอาคุณสรุตออกอาการหึงทันทีที่เห็นความสนิทสนมระหว่างนบกับชีวัน ก่อนที่ทวดอ่อนจะสั่งให้สรุตไปช่วยดูการซ่อมแซมบ้านพักที่เขาใหญ่พร้อมกับทุกคน แล้วแผนจับคู่สื่อรักสุดป่วน ระหว่างคุณสรุตและพรชีวา ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง แต่ชีวันก็ต้องเครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับพรชีวา และยังต้องง้อคุณสรุตอีก แม่กระถินแกล้งล้มเจ็บแล้วให้ทุกคนพาไปส่งที่โรงพยาบาล เหลือไว้แค่คุณสรุตและพรชีวาเพียงลำพังในบ้านพักเขาใหญ่ แต่พรชีวาเกิดเป็นลมล้มหัวแตกจริงๆขึ้นมา โชคดีที่คุณภูมิ หรือหม่อมหลวงรณภูมิมาช่วยและพาส่งโรงพยาบาลได้พอดี แต่พรชีวากลับกลัวว่าจะโดนหมอตรวจร่างกาย แล้วทุกคนจะรู้ว่าตัวเองกำลังท้อง จึงยอมสารภาพกับชีวันตรงๆ งานนี้นอกจากชีวันจะเครียดกับพรชีวาแล้ว ชีวันยังต้องง้อคุณสรุตที่โกรธจัดกับสิ่งที่ชีวันได้ทำลงไป ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ